ถ้าถ้ามีการทอนไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับไม่เคยมีนโยบายอย่างนั้นและเป็นไปไม่ได้ส่วนที่หน่วยไหนจะไปทำผิดทำถูกเนี่ยก็ท่านผบตรกำชับมาแล้วเดี๋ยวลงไปนะครับก็ตรวจสอบทั้งประเทศเลย นะครับตรวจสอบทั้งประเทศเลยว่าหน่วยไหนทำอย่างไรก็ใช้เวลานิดนึงแต่จะทำอย่างรอบคอบและไม่ชักช้า
พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถพูดถึงกรณีงบประมาณตำรวจจเรตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีการทุจริตเงินตำรวจชั้นผู้น้อยจากงบ
ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นถูกครับถูกครับ ใครก็ของมัน
covid สิบเก้า จริงพบบางกองบัญชาการเบิกงบหลักหนึ่งร้อยล้านบาทอย่างไม่เหมาะสมไม่มีเหตุผลเชื่อไม่ใช่กระทำความผิดแต่เป็นกระบวนการหลังจากที่ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วหนึ่งครั้ง
ส่วนกลางครับไม่ใช่ของตร รัฐบาล ให้งบมานะครับเป็นงบกลางสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน ก็ได้เบิกมาได้หลายส่วนด้วยกัน เป็นเป็นเบี้ยเลี้ยงบ้างเป็นค่าล่วงเวลาบ้างเป็นค่าอุปกรณ์วัตถุทางการแพทย์บ้าง
เรื่องที่มีตำรวจชั้นผู้น้อยได้โพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดีย ระบายความรู้สึก
ก็ต้องใช้จ่ายไปตามสัดส่วนนั้น
หลังจากได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงไม่ตรงกับการทำงานจริง
ส่วนไหน ไม่ใช้ก็ต้องคืน
และยังมีการขอให้คืนเงินไปยังต้นสังกัดด้วย
คืนมาในค่าแค่ก็คืนรัฐบาลตามนั้นเลย ไม่ไม่มีการเป็นอย่างอื่น
ตอนนั้นมีตอนมีการร้องเรียนอะไรบ้างบ้าง
ก็ก็มีมาบ้างครับตอนนี้ก็ดูทั้งประเทศในภาพรวมนะครับดูภาพรวมของประเทศเนี่ย
พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าได้พบว่ามีการทุจริตเงินเบี้ยเลี้ยงตำรวจชั้นผู้น้อย
ข้อข่าวไป พยานอันนั้นธรรมชาติ แต่ว่ามันมีหลักฐานอยู่แล้ว ก็มีสิครับ
ฝ่ายปฏิบัติการในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าจริง
ตอนนี้ยังยังบอกไม่ได้ว่าใครทำผิดอะไรบ้างแต่ผมเชื่อว่า
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการใช้ตำรวจในแต่ละภาค
เชื่อว่า ทุกอย่างมี
เร่งตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงขึ้นมาขณะเดียวกันก็ได้สั่งให้ชุดจเรตำรวจเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้คู่ขนานไปด้วย
ทุจริตนี้มองว่าระดับโรงพักกองบัญชาการก็ต้องไปดูนะครับ ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่ามันส่วนไหนบ้างนะครับเพราะมันทั้งประเทศนะครับ
โดยกำหนดให้มีการสรุปภายในสิบวัน นับตั้งแต่ที่มีการออกคำสั่งไปเมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ไอ้คนทำผิดก็เยอะ
โดยเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การกระทำผิดแบบเป็นขบวนการแต่เป็นความผิดรายบุคคล
นะ ที่จริงๆแล้วก็ไม่มา ไม่มาอะไรร้องว่าตัวเอง
ส่วนจะมีใครเข้าไปอยู่ในเครือข่าย
ที่ไม่ถูก ก็เชื่อว่ามีแล้ว
เป็นตำรวจชั้นใดบ้างยังตอบไม่ได้เพราะอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลแต่หากพบว่าใครเข้าข่ายการกระทำความผิดก็จะนำเรื่องนี้เสนอไปยังคณะกรรมการป้องกันการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปส่วนกรณีที่มีตำรวจชั้นผู้น้อยให้ข้อมูลว่าเริ่มมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จโดยการขอให้ตำรวจชั้นผู้น้อยถอนเงินสดจากธนาคารมาคืนให้กับต้นสังกัดเช่นที่สภ.เมืองลำปาง
นะครับก็ ทำเต็มที่ ความเป็นธรรม ไม่ชักช้า ครับ ติดตามไปเรื่อยนะครับ
และมีการทำเอกสารระบุว่าเป็นการชดใช้เงินที่มีการกู้ยืมจากทางโรงพักเรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งมองว่าการสร้างพยานหลักฐานด้วยวิธีดังกล่าวสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ไม่ยาก
กำชับทำหนังสือ ก็ทุกคำสั่ง มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วว่า เขาไม่มีความผิด
ส่วนที่มีการแชร์เอกสารหลักฐานการเงินหรือโพสต์ข้อเรียกร้องทางโซเชียลมีเดีย
ส่วนใหญ่เขาก็ให้ข้อมูลถึงแม้ถึงแม้ระบบ
มีฝ่ายตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลดังกล่าว มาให้จเรตำรวจพิจารณาพร้อมกันนี้ยังเปิดเรื่องรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านทางช่องทางต่างๆด้วย
ส่วนหนึ่งเขาก็ให้ข้อมูลแล้วมันก็เป็น เอกสารเป็นชัดๆอยู่แล้ว ไปเปิด เอ ที เอ็ม เปิดไปก็มีใบอะไรต่ออะไร ท่านสิบวันนับจากวันไหน จริงๆอยากให้เร็วที่สุดก็ได้นะทุกวันอาจจะได้ก่อนสิบวันนะอาจจะได้ห้าวันแต่ในความเป็นจริงอยากให้รอบคอบ นะครับเพราะเป็นคนไทยก็ประเทศไทยก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าใจท่านผบตรก็กำชับทุกวัน ก็อยากให้มันเสร็จเร็วๆแต่
สำหรับงบประมาณเบี้ยเลี้ยงดังกล่าวพบว่ามีการตั้งเบิกจ่าย สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทแบ่งเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งด่านป้องกันการแพร่ระบาดโรค
ก็พยายาม
covid สิบเก้า คิดเป็นชั่วโมงละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อวัน วันละไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมง งบประมาณค่าเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์และงบเบิกจ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งแต่ละกองบัญชาการมีการขอเบิกงบไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเหตุผลความจำเป็นจำนวนการตั้งด่านและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่จริงซึ่งงบประมาณส่วนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ส่งให้กองบัญชาการและกองบังคับการแต่ละภาคไปทั้งหมดแล้วส่วนแต่ละหน่วยจะนำไปเฉลี่ยจ่ายอย่างไรนั้นจะต้องมีเอกสารชี้แจงที่ชัดเจนโดยยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีนโยบาย
ก็เรามีระเบียบนะครับว่าอากาศยาน ชาติมีระเบียบบ้าง ภารกิจอะไร
ในการทอนเงินคืน
ก็เรียกหนังสือกลับมาว่ากล่าวตักเตือนไป
ทั้งนี้เพราะว่ากองบัญชาการที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบมีการขอเบิกงบประมาณสูงถึงหลักสองร้อยล้านบาทขณะที่บางกองบัญชาการมีการขอเบิกงบประมาณหลักหนึ่งร้อยล้านบาทอย่างไม่สมเหตุสมผลซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์